สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมมาริออทด้านล่างเราจะมีสระว่ายน้ำนะคะ เอ้ายังไม่ไปอ่ะ ป้าจะไปดูปลาก่อน
ลงมาดูปลาฉลามในตู้เร็ว เอาไว้จอดไว้นะลูกเดี๋ยวคนเขาเหยียบนะลงมาข้างล่างสิ เอาวางไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ป้าจะบอกว่าเดี๋ยวคนเหยียบ
โอ้ตู้ปลาเบิ่มเลย แต่สี <laughs> มันจะขุ่นๆนี่ปลาเต็มเลยลูกว่ายน้ำสวยจังเลย
ไปป้าดิปะ
พนาเล่นน้ำไหมลูก
ไม่เล่นครับ
ฮะ วันนี้ไม่ลงน้ำเหรอ หรือตอนเย็นจะไปลงทะเล
ตอนเย็นจะไปลง
เอาไหม นี่กิ้งกือตัวเบิ่มเลย <laughs> ดูกิ้งกือ <laughs> ปล่อยมันเถอะไม่เป็นอะไรหรอกแล้วก็เดินหลบมันสิ
ไปจัดการมาให้หน่อยสินะ โอ้น่ากลัว กลัวมาก
ตัวเบิ่มกลัวอะไรกิ้งกือ ไม่ร้อนมากไปแล้วก็ แดด ถือว่าไม่จัดเท่าไหร่ เด็กๆก็ลงเล่นน้ำในสระกัน
ต้องทำแผงปูนนะคะ
อ๋อมันถึงจะตีลังกาได้
นี่ค่ะ ไป
ใช่เหรอ
เอาไปบ้านด้วยถึงนะได้ความสะอาด
ทำความสะอาดเอง
ไปเรียกครับ
อ่ะป่ะเดินไป เดี๋ยวมันเข้ามอเตอร์นะนา
ครับ
เดี๋ยวมันจะเข้ามอเตอร์หรือเปล่าลูก
เข้ามอเตอร์
เข้ามอเตอร์ชาร์จไฟมาใหม่เหรอลูก เดี๋ยวขึ้นไปเอาไปล้างเลยนะ โอ้โห มันเลยนะ โอ้โห
ได้ไงคะ จบคลิป
คุ้มเลยนะมารอบนี้ สนุกไหม <laughs> มาดูใกล้ๆหน่อยสิ ดูใกล้ๆตรงนี้หน่อยสิ ไกลป้ามองไม่เห็นนะดิ ว้าว โอ้โห ดิฟเหรอดิฟเหรอลูก
สอง
แดดร่มแล้ว เล่นไหมลูก โอ้ ใส่กางเกงลงก็ได้มั้งลูก ฮะ เนี่ย น่าเล่นจะตาย
เราเวลาไม่เรียนที่น้ำมาไม่คิดว่าที่นี่จะมีสระว่ายน้ำอย่างนี้ ตอนนี้เราจะถึงบ้านแล้วนะคะ ฝากติดตามกด subscribe ช่องพี่ดาพาเพลินบ๊ายบาย